ข้อดีของเรา3อย่างคืออะไรบ้าง
ใหญ่ละหนึ่ง
เข้ากับพี่ก็เข้าง่ายนะ
ลองดูไหม
สักว่าอะไรอะสักว่าอะไรอะอธิษฐานก่อนอม
อธิษฐานก่อนโอ
โอ๊ยเป็นลม
ใหญ่ด้วยยาวด้วย ดุด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่พบกับอ้ำค่ะที่กระเทยรีวิวนะคะวันนี้ เป็นไงคะ เนื้อ
เดินมาก
คือเนื้อเต้นมากเป็นผู้ชายหล่อ ขาวสูง180แล้วก็น่ารักมากแต่ว่าก่อนอื่นนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะแล้วก็ไป follow ด้วยนะคะที่ YouTube Channel ตอนนี้พร้อมหรือยัง มา บอกเลยว่าแซ่บไว้ยั่วมากแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปหาก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหนนะคะไป
Did you pack the flashlight, the blanket, and the map? It's a real adventure, the trail you're looking at.
นี่ ผู้ชายของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องตาครับ
มือไม้สั่นเนี่ยแก ชื่อต้านี่รู้ไหมว่าเป็นผู้ชายที่คนดูกระเทยรีวิวบอกว่าต้องมาเขามาเที่ยวแล้วเขาก็แบบเฮ้ยพี่อ้ำคนนี้ได้แอบถ่ายรูปมาส่ง Facebook มา
อ๋อเขาบอกงั้นเลยเหรอ
ใช่บอกว่าคนนี้ได้เลยต้องมาถ่ายดูน่ากิน
<laughs> น่ากิน
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้23ครับเข้า23
อายุแล้วห่างกันไม่เยอะ
พี่อายุเท่าไหร่
พูดได้ก็บุญโขและอีดอกทอง
พูดเลยอย่าแกล้งเหรอแกล้งเหรอต้าสูงเท่าไหร่นะเอาจริง
ประมาณ180 181ครับประมาณนี้
ได้ไหมคุณดูแน่ใกล้
อ๋อใกล้ไป
มีน้ำหนักให้เลือก2แบบ
<laughs> ครับผม
น้ำหนัก54หรือ56
ก็ต้อง56อยู่แล้วครับ
คนถือไฟน้ำหนักเท่าไหร่ เอ้ยเดี๋ยวค่อยให้ดูบอกว่าคนถือไฟวันนี้คือแซ่บ
คนถือไฟนี่คือแบบว่าของแรเลยครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่อเบนซ์แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าผ่าไหมผ่าไหม เดี๋ยวกันเดี๋ยวค่อยเจอเดี๋ยวค่อยเจอปกติแล้วเวลาเราทำงานนะเราทำตำแหน่งอะไรในร้านอะ
ก็เป็นแบบว่าคอยดูแลร้านอะไรครับรวมๆทั่วไปใช่
อ๋อแล้วหนูไม่ได้เรียนแล้วหรอหรือว่ามาทำงานเต็มตัวเลยหรือว่ายังไง
ตอนนี้ผมกำลังจะจบจากเทคโนศรีราชาครับ
จบอะไรมา
โลจิสติกครับ
เนาะผู้ชายคณะนี้มารายการเราบ่อยเหมือนกันนะมีสาวมาจีบบ้างปะ
โลจิสติก ก็มีบ้างครับ มีแต่ว่าก็บางทีก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
แล้วได้กินลูกค้าบ้างปะ
ไม่ <laughs> ต่อไปผมตายแล้ว
อันนี้เราถ่ายกัน2รอบบอกเลยรอบแรกไม่ตอบแบบนี้ ชื่อจริงคือ
จริงๆเราชื่อกีตาร์ครับแต่ว่าก็แบบเพื่อนๆหรือว่าใครๆก็เรียกแบบว่าชีต้าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนแบบเป็นชีต้าเลยแปลว่าเสือ
<laughs> ใช่อืม
ชีต้าคือเสือว่าก็คือเสือชีต้า
ใช่ใช่ชื่อใช่แต่ว่าตัวผมอะไม่ใช่
หน้าตาแกรู้ตัวไหมว่าแบบเป็นคนเจ้าชู้มาก
ขนาดนั้นเลยครับ
เป็นคนเจ้าชู้ปะเอาจริง
ก็ ประมาณนึงก็ได้ <laughs> นิดนึงนิดนึง
ไม่นิดหรอกพี่ว่าแบบอายุเยอะอะสเปคกับสาวเป็นไงคะน้องต้า
สเปคผมก็แบบไม่ได้ตายตัวนะที่ผ่านมาก็แบบแต่ละคนก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เออแล้ว
แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนกันคือคนนี้เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งผู้ชายอีกคนหนึ่ง <laughs> ไม่เหมือนกันเลย อะยังไงคะ
ก็คือแบบว่าที่ผ่านมาก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ไม่ได้มีสเปคแบบตายตัวว่าต้องหมวยต้องอะไรอย่างเงี้ยก็
ผมสั้น
ผมสั้นก็ดีนะ
ไอ้ ติดหนังหัวนะ
ขาวผมสั้นหมวยก็ดีครับ
เอ้ยห่วยนี่ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเจอแล้วมันแบบมันคลิกก็คือโอเค
ใช่
ได้เลยไม่ติด
ใช่ถ้าเจอแล้วชอบก็แบบก็โอเค
ตอนนี้ใส่คร่าวๆ
ก็แบบว่าซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
เคยมีแฟนแบบว่าเก่าๆที่ผ่านมาเขาแบบว่าทะเลาะกันบ้างไหมเพราะเราทำงานกลางคืนน่ะ
ที่ผ่านมาไม่มีเลยนะไม่มีปัญหาเลยใช่
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยหรือว่าเขาก็มาทำกับเราด้วย
ไม่ได้มาครับ
อ๋อก็คือไว้ใจกัน
ใช่
ถามจริงๆต้า <laughs> มีกระเทยมาจีบบ้างปะ
ส่วนใหญ่จะเป็นที่ร้านมากกว่า
อ๋อ
ใช่ที่ร้านแบบว่าแก๊งใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแซว
เป็นหัวโปกหรือว่ามีนมผมยาวหรือมีทุกรูปแบบ
ๆทุกรูปแบบครับ
อะไรนะคะอ๋อ SMS หน้าจอถามว่าพี่ชีต้าเคยกินกระเทยไหมคะ
โอ้ยกูไม่เคยกินอีสัตว์
ตอบค่ะ
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคย
ตอแหลค่ะเบนซ์ชีต้าเคยกินกระเทยไหม
This guitar right here, do you still remember how?
ว่างๆทำอะไรคะถ้าไม่ได้ทำงาน
ส่วนใหญ่ผมจะนอนกลางวันอ่ะ
ก็เมื่อคืนตี 2เนี่ยยังทักมาถามเลยว่าพี่อ้ำพรุ่งนี้กี่โมงก็คืองงว่าตี 2น้องยังไม่นอน
ขอ ใช่ปกติผมจะเป็นคนที่แบบว่านอน ดึกอะไรเงี้ยเกือบเช้าแล้วก็ใช้เวลากลางคืนนอนกลางวัน
แต่ดูเขาไม่โทรมนะเขาดูแบบสดใสแบบว่าเปล่งปลั่งมีออร่ามากเลยอะแล้วออกกำลังกายบ้างปะ
ผมชอบเตะฟุตบอล
ชอบเตะกระเทยปะ
เขาชอบ
<laughs> ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากก็พามาห้อง
<laughs> ครับ
แต่พอถึงหน้างานเขากลับไม่ใช่ผู้หญิงแกจะทำยังไงทั้งที่แกก็จะกินแล้วอะ
ก็น่าจะแบบเออไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไร
คืออันนี้รู้กันผู้ชายเขาจะไม่พูดความจริงเขาจะแบบมีความเขินอายแต่ความกินก็อาจจะแบบกินด้วยความมุมมาม
<laughs> อ่าเหรอ อ๋อผมศึกษามาจากเพื่อนครับ
นั่น จริงเหรอ
ศึกษามาจากเพื่อน
เบนปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> แล้วถ้าสมมติว่ากรณีที่แบบคบผู้หญิงคนนึงแบบรักมากคบไปนานแล้ว
<laughs> อ่าครับผม
แล้วเพิ่งมารู้ว่าแบบว่าอุ๊ยเขาเป็นกระเทยที่แปลงเพศมา แล้วแบบ 4-5 เดือนที่ผ่านมาคือไม่รู้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็กินไปแล้วด้วยความอร่อยอร่อยรักไปแล้วด้วยกินไปแล้วด้วย
ก็ถ้าแบบว่า ถ้าแบบจริงจังเลยนะก็อาจจะแบบว่าช็อกนิดนึงอะไรเงี้ย
ช็อกแล้วไงต่อ
ช็อก ซ้ำเลยซ้ำเลย <laughs> ซ้ำเลย ช่างแม่งอะไรเงี้ย
ในชีวิตเนี้ยเคยโดนผู้หญิงหลอกบ้างปะ
<laughs> หลอกแบบไหนครับ
หลอกเอาตังค์อะเพราะว่าดูบุคลิกก็น่าเป็นผู้ชายแบบรวย
ไม่เคยครับไม่เคย
จริงเหรอแล้วเคยโดนหลอกปะกรณีอื่นก็ได้
ใช่ คุยกันแบบจริงจังแต่เขาก็หลอกว่าแบบเออไม่มีใครอะไรเงี้ย
หลอกให้รักหลอกให้หลง
อ่าใช่
มีหลอกฟันปะ
ไม่มีไม่มี
ทำไมตะกุกตะกัก
<laughs> ไม่ผมคิดอยู่ไง
มาแล้วดูมีงำอ่ะ
พยายาม ง
เดี๋ยวก่อนตากล้องเข้ามาใกล้ ดูยิ้ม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  นี่ ถามจริงๆดัดฟันอย่างเงี้ย เวลาที่เราแบบ
โอ้ยมึงไม่ต้องพูดมากน้ำลายกระเด็นลงไปอีดอกทอง
โอเค กินข้าวอ่ะมันติดฟันป่ะ
ก็ติดนะครับ
แล้วกินอย่างอื่นติดป่ะ
อ๋อไม่ติดครับไม่ติด
เอียน ขำอะไรอะเบน นี่เมื่อกี้คนนี้นะคะ คนดูหน้าไว้ที่เราบอกว่าผ่าเบนเมื่อกี้
ผ่าเบนซ์ผ่าเบนซ์
ผ่าไหม ไม่ผ่าสดเลย สมมติว่ามีแฟนแล้วแฟนของเราแบบดื้อมาก
ครับผม
เราจะลงโทษยังไงดี
ปกติเป็นคนดุๆนะผมอะแบบดุมาก
ดูยังไงดูยังไง
<laughs> ดุมากเลยก็แบบว่าเรื่องในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับดุมาก
แล้วก่อนอธิบายคำว่าเรื่องในห้องเนี่ยคืออะไรวะ
หมายถึงแบบว่าดุด่าอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีแบบว่าหยิกนิดนึงหยิกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หยิกไม่หยิกเบาๆ
อ๋อ นึกว่าแบบหยิกอะไรอย่างนี้
<laughs> หยิกพุงอะไรอย่างเงี้ยครับหยิกเบาๆ
หยิกมาหยิกกลับเด้อ
<laughs> อย่าเด้อ
โอ๊ยหล่อเป็นคนอย่างนั้นหรอ
ใช่ใช่
หยาบคายไหม
ไม่ค่อยแล้วแต่บางเวลาแล้วแต่กับบุคคลด้วยกับเพื่อนหรืออะไร
ไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรของวะอะไรอย่างเงี้ยกับแฟนเป็นปะ
แล้วแต่ถ้าดื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีดุบ้างแต่ไม่ใช่ทุกคนนะแล้วแต่คน
แล้วมีลงไม้ลงมือไหม
ไม่มีไม่มี
พูดถึงลงไม้ลงมือทำงานร้านแบบเนี้ยเคยแบบมีลูกค้าตีกันปะ
ครับผม เคยบ่อย
แล้วจัดการยังไงอะ
ก็เราก็จะห้ามอย่างเดียว ก็คือถ้ามันแบบว่าหนักมากๆก็จะแบบว่าแบนเขาไม่แบบไม่ให้เข้าอะไรเงี้ย
ลูกค้าที่อ่าวสโมเป็นลูกค้ากลุ่มประเภทไหน
ก็เด็ก KU ครับ
มอเกษตรศรีราชาเลย
ส่วนใหญ่ใช่มอเกษตรใช่ส่วนใหญ่ครับ
จริงๆนะเวลาคุยกับชีต้านางเป็นผู้ชายแบบมีเสน่ห์มากคือแบบน่ารักอ่ะ
ครับ
แล้วคือเอาแต่ว่าฉันรู้สึกไม่โอเคกับการที่นางรู้จักกับคนข้างบ้านฉัน
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนผม
ไม่ได้แล้วนะ ผู้ชายรู้ความลับแล้วอะคือแบบต้องเก็บแล้วแหละต้าคะข้อดีของเรา3อย่างคืออะไรบ้าง
ใหญ่ละหนึ่ง
ว้าว
ใหญ่ด้วยยาวด้วย ดุด้วย
โอ๊ยเป็นลม ไอ้ใส่จริงๆของเราอะ
นิสัยจริงๆก็เป็นคนใจดีนะครับ
ที่เป็นข้อดีเลยอะ พี่ตอบแทนได้ไหม
อ่ะ
อย่างแรกเลยคือน่ารัก
ครับผมน่ารัก
น่ารักสุภาพแล้วก็ friendly
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้แบบว่าเนี่ยพี่ต้องการแบบนี้แบบนี้นะหาให้หน่อยหาให้หน่อยคือแบบนางก็แบบเดี๋ยวผมเนี่ยผมหาให้นะคือแบบน่ารักอะจริงๆ
ใช่ผมเป็นคนที่แบบว่าเออ friendly อะไรเงี้ยเข้ากับคนง่ายคุยกับคนง่ายอะไร
เข้ากับพี่ว่าเข้าง่ายนะ
ครับลองดู
<laughs> น่ารักจริงๆแบบอันนี้แบบว่าเป็นข้อดีเลย
Number one ควยสิ
ถ้าตำแหน่งเมียว่างอะไรเงี้ยบอกนะ
อืม
จะไปเป็นแม่บ้าน
จะ <laughs>
อีเด้สมมติวันเนี้ยพี่เป็นแฟนแกแล้วพี่งอนแกอยู่แกจะงอพี่ยังไงดี
ตัวเองเป็นไรอะไรเงี้ยประมาณนี้
อย่ายุ่งได้ป่ะวันนี้อารมณ์ไม่ดี
อ๋อ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
อารมณ์ไม่ดีด้วยเหวียงด้วย
ใช่ไหมก็ถ้าน้องมาแบบเนี้ยเอาตรงป่ะก็คือจบแล้วอะ จบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
จบตรงนี้นะครับ
คิดว่าตัวเองเป็นคนแซ่บนะ
เป็นคนแซ่บไหมถ้าเต็ม10ก็ให้สัก9 9.5อะไรเงี้ย อวยตัวเองเกินไปวะ
ไม่เถียงนะ
อะไร
คือจากบุคลิกภายนอกแล้วคือได้เลยเอาใจแฟนหรือแฟนเอาใจ
ชอบให้แฟนเอาใจมากกว่า
หรอแล้วถ้าวันหนึ่งแฟนเอาใจบ่อยๆชอบปะ
ก็ชอบครับ
แล้ววันหนึ่งเราเอาใจได้กี่รอบ
ก็สัก 2-3 รอบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไร มีมุมมองยังไงกับเพศที่สาม
ผมก็มองปกตินะครับไม่ได้มองเป็นอะไรเลย
ก็เป็นคนปกติทั่วไป
ใช่ ปกติไม่ได้
เป็นเพื่อนได้มีเพื่อนรู้จักอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าปกติก็จะมีแบบลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ย ใช่มาบ่อยก็สนิทกันแบบนั่งต่อกันหน้าร้าน
อืม ใช่ไหม
ไม่ได้แบบว่ายิงหรือว่าอะไรกับเขา
ก็ นิต้าชอบกินของเผ็ดปะ
ชอบครับชอบเป็นคนกินเผ็ด
น่ะเข้ามาใกล้ อยากรู้ว่าเวลาเผ็ดทำหน้ายังไงคะทำเสียงยังไงทำเสียงยังไง
แค่นั้น
ทำให้ดูหน่อย
<laughs> ทำให้ดู
มีคนแอบดู
โอ้โห
อ่ะมองกล้อง
ประมาณไหนทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย โอ้ น้องก็แบบว่าแบบ เปิดเสื้อนิดนึงถอดเสื้อเลย
ไหนทำนี้ เอ้ย สักว่าอะไรอะสักว่าอะไรอะ
โอ้ย
สักว่าอะไรอะ
ตรงประเด็น ตรงประเด็น
เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์นะคะเพราะเมื่อกี้มันเห็นขน ขนอุยเมื่อกี้พิมพ์อะไรอะ
ฮะ
พิมพ์อะไรสตรอมเหรอ อะไรอะ sorry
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 ไม่จริงไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับเนี่ยผมไปเห็นรูปมาแล้วก็คือแบบว่าในรูปมันสวยไงตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยชอบ
มันคิดได้สองแบบนะ โทษนะที่เล็ก
<laughs> ไม่ใช่
กับอะไรกับอะไร ฮะขอโทษที่มันใหญ่เกินไปอะไรอย่างงี้
ขอโทษที่แบบว่าแซ่บขนาดนี้อะไรเงี้ย้
เอ ยวิขอถ่ายรูปหน่อยดิอยากถ่ายรูปคู่
<laughs>
ลายสักสวยอยากถ่ายรูปคู่มา
อร่อยอร่อย
นี่ตากล้องพี่เดือนก่อนไปเจอผู้ชายสักแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นภาษาไทย อธิษฐานก่อนอม
อธิษฐานก่อนเนาะ
อีนี่พนมมือใหญ่เลย วันนี้มาเจอกระเทยรีวิวพี่เป็นคนยังไง
คิดว่าเป็นคนที่แบบว่าเฮฮานิสัยดีอะไรเงี้ยจากที่ดูแบบดูคลิปก่อนๆมาชอบครับ
เอาแล้วไง
เอาแล้ว
ในชีวิตเราขาดอะไรไม่ได้
โทรศัพท์ละหนึ่งแล้วก็
หนึ่ง ถุงยาง
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเอาข้างหน้า ไม่ต้องพกโทรศัพท์เงินแล้วก็
กุญแจรถ
อ่ะกุญแจรถ
ไปแดกหญ้าค่ะ
อยากคุยกับเบนซ์ไม่เรียกเบนซ์มาคุยดิ
เบนซ์
เบนซ์มานี่หน่อยเบนซ์มานี่หน่อยเมื่อกี้คนดู
นี่ก่อนแล้ว
SMS มาบอกว่าอยากรู้จักเบนซ์น่ะหนัก54หรือ56
56ฮะ อะไรน้ำหนักจริงๆนะ56
จริงๆมั้ยน่ะ
จริง
หรอมีคนเขาบอกว่าผู้ชายบุคลิกแบบเนี้ยกินกระเทยจริงไหม
โอ้ยรสชาติดีค่ะ
จริงแหละชอบเลย
ใช่ไหมนานอ่ะ
ชอบเลย
มันทางของผมมัน
<laughs> หุ่นนี่คือแบบว่า
เชื่อ อยากเห็นน่ะเดี๋ยวเปิดเสื้อดูหน่อยดิโชว์ขมแมวหนึ่งสอง
แซ่บเลย <laughs>
ไปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราดิวกันรอบๆนะ ได้นะแบบเนี้ยไม่ติดกระเทยชอบกินได้
ได้ไหมได้ไหมชอบ
ดิวนะดิวนะ500ก็ไปใช่ไหมเห็นบอกอยู่ 300ก็ไปแล้ว 300ก็ไปแล้ว
300ก็ไปแล้ว
ชีต้าทำหน้าตาน่ารักให้ดูหน่อยดิ1
ครับผม
2 3ได้มาได้มา ได้อ่ะหิวเลยอ่ะ
เขินเลยแม่
จักรีคือแบบแค่คางยังหอมขนาดเนี้ย แล้วจะหอมขนาดไหน
โอ้ยหอมหอมมากบอกเลย
อุ้ยอารมณ์ไหม โอเคนะคะ วันนี้มาเจอน้องชีต้าสาแก่ใจคนดูหรือยัง เป็นไงบ้างวันนี้มาเจอกระเทยรีวิว
ก็สนุกครับเฮฮาชอบชอบสนุกดี
เอาบอกไปเร็วน้องต้าร้านเราอยู่ตรงไหนมีอะไรเด็ด
ร้านอยู่แถวอ่าวอุดมครับตรงข้ามโรงแรมแหลมฉบังทาวเวอร์ครับ
ค่ะ
ชื่อร้านอ่าวอุดมสโมสรหรือว่าอ่าวสโม
เจอมาแล้วเจอตาปะ
เจอผมอยู่ตลอด
ทุกวันเลย
ทุกวัน
หุยก็ต้องมาแล้วแม้แบบเนี้ยโอเคนะคะวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage ค่ะ แล้วก็ YouTube Channel ด้วย พิมพ์ไปเลยค่ะคำว่ากระเทยรีวิวนะคะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะคะ แบบแซ่บๆทุกสัปดาห์
โอ้ย
sorry อ่ะ
ดังแล้วคำนี้ดังแล้ว
ฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
บ๊ายบายค่ะ
a fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left, get in trouble again. That got nothing on
ใส่ไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
เบาไปต้า
<laughs> อะไร
แรงหน่อยดิ
กระเทยรีวิวครับ กระเทยรีวิวครับ
เลย มองกล้องด้วยนะ
เบลๆเลยเอาโอเค
ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับการติดตาม
เฮ้ย เอาใหม่ <laughs> ผมมองรถอยู่เมื่อกี้ หล่อไหมเนี่ยในกล้องอ่ะ
หล่อพี่ขอเพิ่มไฟดีกว่า ไฟเมื่อกี้นะ ไม่ค่อยแปลว่า
เดี๋ยวนะคำถาม
ไม่ค่อยแปลว่าอะไร
เหมือนฆ่าตัวตายอ่ะ <laughs>
เนี่ยมันเดี๋ยวแววแววก็ตอแหลไปสิ
เอา ตีตูดเลยเหรอ
ก็ตอแหลไปดิท็อปเอ้ยเชื่อนะ
<laughs> ท็อปแล้ว ต้าครับ
ตากล้องสนใจนะ ตากล้องอยากได้500ไปเปล่า เห็นยังไงอะเอาหน่อยดิ
อ๋อจำไม่เป็น เขิน โอ้ถามอย่างนี้เลยเหรอตอนแรกผมก็ดูนะว่าตากล้องคือใครนะเห็นแซวๆในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
มี2คน
อ๋อมีสองคน
สลับกันอันนั้นก็จะแบบว่าแรงกว่านี้อีกหน่อยนึงเป็นกระเทยแต่งหญิงเลย
อ๋อ แต่งอย่างนี้
แรดๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบตุ๊ดหัวโปกกะโหลกควาย เบนมาถือไฟหน่อยเร็วจบแล้ว ใช้คุมเวอร์
Ven pa' acá. Oye, loca, ven pa' acá.